ตอนนี้นะครับเรามีบริการเติมคูปองแล้วนะครับใครสนใจเติมคูปองนะครับสามารถเติมกับเราได้นะใครที่เติมในเกมนะก็จะแนะนำว่าเป็นร้านมาโนชนะครับเพราะว่าจะเติมได้ทั้ง AS และก็ NA นะครับราคาค่อนข้างถูกนะส่วนใครที่เล่น AS นะครับก็แนะนำนะครับเติมกับผมนะก็จะเป็นบัตร Razer ต่างประเทศนะครับได้ทั้งคูปองแล้วก็ได้ทั้งเพชรนะครับคุ้มมากๆนะ บทที่6ด่านที่3นะครับ ไอเทมนะครับเลท50เลือดแล้วก็โล่นะครับ สวยครับ เยี่ยม กดเรทแล้วก็50นะครับ เหมือนเดิมครับกดเรทแล้วก็50นะ เคาะไปก่อนนะครับเพราะว่ายังทำอะไรไม่ได้นะ ลุ้นกันครับ ห้ามเดินอีกแล้ว เติมเลือดนะครับ กดพาวไปเลย สรุปนะครับมันให้เราเล่นฝั่งฝาก่อนนะ โหเลทไม่พออีก กดโล่นะครับแล้วก็บินนะ เพราะว่าเทอร์นี้นะครับบอสมันมีโล่ เหมือนกันครับกดโล่แล้วก็บิน เหตุผลนะครับเรายืนตรงนี้นะเรายืนข้างล่างมันครับไม่มีมุมที่จะยิงนะ ไอเทมชิ้นไหนครับไม่ใช้เราทิ้งไปเลย หุย พลาดว่ะ ลืมไปครับมันมีโล่อยู่ ควรยิงปกตินะ เทอร์โล่นะครับสามารถยิงบอสตัวนี้ได้นะ เนี่ยไอ้บอสตัวตรงกลางนะ ไม่ถึงไม่เป็นไร ขอไปก่อน พลาดนะครับเมื่อกี้นะ โอ้โห รีบเกิน จริงๆเธอนี้ได้พาวนะ ไม่น่ารีบเลย โอ้โห โดน2ดอก เกือบหมดหลอดอ่ะ ทิ้งไปครับ อันไหนไม่ใช่ทิ้งให้หมดเลย เติมเลือดนะครับ ไม่แน่ใจแตกหรือเปล่านะ โอ้โหเลือดเหลือจึงนึงอ่ะ50ก็มีนะกดชาร์จไว้เลย อันนี้ก็กดผ่านนะครับทำอะไรไม่ได้เธอนี้ กดโล่ครับ เฮ้ยเราลืมไปเหรอเมื่อกี้เราควรยิงตัวนี้นะเฮ้ยพลาดไม่เป็นไร กดผ่านก่อนครับ อัดไปเลย กดเรทด้วย เกือบแตก ตีปกตินะ เอ้ยตัวอื่นบ้างดิสวยครับตัวนี้นะกดโล่แล้ว ทิ้งครับ อัดเลยก็ได้นะ เสียดายไม่มี50นะครับ วัดมุมเอานะ เสี่ยงนะครับเสี่ยงนะ น่าจะประมาณ90นะ เลยไปนิดนึงนะ เอ้ยตัวอยู่ บินไม่ได้อีกนะ กดชาร์จไปเลยแล้วกัน เดินเข้ามานะครับ ยิงปกตินะ เดี๋ยวสิเราชาร์จได้นี่ ชาร์จครับ เดินมาฝั่งนี้นะ ไม่ถึงวะ ไม่ถึง โอ้โห เลยไปนิดนึงอ่ะ ไม่เป็นไร ขาดอยู่1หน่วยอ่ะ โอ้ย ฉันอยากจะ บ้าตาย ฉันอยากจะบ้าตายวะ ไม่เป็นไร เพราะว่าไม่มีอะไรแล้วนะครับ ที่เหลือก็เก็บงานนะ ยังไม่ได้อีกเหรอ เนี่ย เห็นไหม เนี่ยมันบั๊กแบบนี้ครับ น่าเบื่อมากนะ เดินไปสุดแล้วนะครับ กลับมาอยู่ที่เดิมนะ เป็นอะไรที่น่าเบื่อนะครับ กดบวก1เลยละกัน โอเคครับ ก็เรียบร้อยแล้วนะ